12 12
พี่น่ะอยากให้ทุกคนโชคดีเพราะว่า อย่าลืมพี่เด้อ
แม่แจกทีละใบเลยถ้าแม่ให้คนละใบ
10 คนพี่หนิง10 คน
โอ้ย12 อย่าลืมพี่เด้อ
อุ้ย12 ล้านเลยเหรอ
ถ้ารางวัลที่1ถึงรางวัลที่5พี่ขอครึ่งหนึ่ง
ไม่ลื
แต่ถ้ารางวัลเลขท้ายหน้าหลังเอาไปโลด
ม โอเค
Yes sir
yes yes
พี่รู้สึกสังหรณ์ใจมัน
มันต้องได้ สักคนหนึ่ง
yes sir แม่
พี่น่ะถึงอาจจะพี่คนสวยแต่พี่พูดจาไม่เพราะและไม่ค่อัยอาจจะสูงสิงกับน้องๆแต่พี่รักทุกคน
ขอบคุณคร บ ปรบมือ
เข้าใจไหม
ยังไงแม่ก็สวยแหละยังไงแม่ก็สวยแหละ
พี่เป็นคนเอาใจคนไม่เป็นแต่ว่าบอกตรงๆเอาไปอะละ
แล้ว พี่พิม พี่พิมเบิ้งอีหยังเห็นเดี๋ยวเบิ้งอีหยังก่อยรุ่น
หนูชอบแหละพูดตรงๆ
อุ้ยได้เลขเดียวกันกับพี่เปิ้ลนะนี่
อุ้ยพี่บีเรา
ไม่รู้
เลขเดียวกันนะนี่
ต้องได้โชคด้วยกันอุ้ย
แล้วไปขึ้นพร้อมกันไง
เอาสาวราชินีด้วยพี่บีถูกวันนี้แหละ
ฮะ โอ้
คนละครึ่งเด้อ โชค
ครับ
พี่ก็เช้าเนอะ
รางวัลที่1ถึงรางวัลที่5ต้องให้เจ้าของคนละครึ่งแต่ถ้าเลขท้ายหน้าหลังเอาไปเลย พี่น่ะรักทุกคนพี่อาจจะพูดจาไม่ค่อยเพราะ
คนละครึ่ง
นะ
อุ้ยเลขสวยอ่ะพี่วา
แต่ถ้ามีอะไรนะบอกพี่พี่ช่วยทุกคน
ใส่ไว้
พี่วาเลขสวยมาก
จีนคนละครึ่งกันลูกเด้อจีนกี่ใบแล้วนี่
ได้ไป20 2ใบ
ยี่ไม่เชื่อหรอก3 ใบแล้ว
เอาให้คิวต่อไปคิวต่อไป
อย่าพูดมากเอาไป
ให้คิวต่อไป
ให้พี่หนิง
อดออกว่ะอดออกว่ะ อดออกอดออกอดออกมาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง
อะไร แล้วก็อย่ามองว่าพี่โหดพี่ไม่ได้พี่เป็นคนน่ารักและใจดีแต่พี่ปากไม่ค่อยดี
ขอบคุณครับแม่ จะให้สองใบแล้ว
แต่พี่รักทุกคน
ถูกรางวัลที่หนึ่งผมให้เลยครับ 2,000
ไหนเจมส์ได้เลขอะไร
โอ้ไอ้บ้าดิคนละครึ่งวะ
เลขอะไรเลขอะไร76
ไม่บอกวุฒิคนละครึ่งนะลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ ครับแม่
ไปเจ้าเลย ไปเจ้าเลย1,000
แล้วพี่ล่ะ พี่บอกหนูรักทุกคนโอเคนะคะ คนละครึ่งลุงเยี่ยมคนละครึ่งเด้อ ขอให้โชคดีนะ
หมดแผงครับวันนี้หมดแผง
คนละครึ่ง หนูน่ะรักทุกคนหนูอาจจะพูดจาไม่เพราะแต่หนูน่ะ
รักแหละชอบคนตรงๆแบบนี้แหละ
ใจดี เข้าใจไหมคะ ไอ้ต้อง
ครับ
นิ้งแม่
เบื่อน้องชายกูจะหายเลย
ไป พี่นิ้ง
ไอ้ต้องเอาไป พี่น่ะรักต้องนะตั้งแต่คือทำงานด้วยกันก็อยู่กับต้องตลอด
สองใบตัวนี้ไม่ใช่ใบเดียว
เองไป ไหนก็ไปไป
ทำไมหนูได้ใบเดียวล่ะ
โอ้พี่หนึ่งแพ้ได้2ใบผมอีกใบหนึ่งว่ะ
ทุกคนฟังก่อน
แม่หนูใบอีกใบหนึ่ง
คนละใบ
คนละใบคนละใบ
คนละใบ
เนาะแพ้ได้สองใบ
คนละใบเอาไปพอแล้ว ฉันจะใจอ่อน
โอ้ทำไมอ่ะทำไมหนูไม่ได้อ่ะ
ได้แล้วบอก
ยังดิ
อยากไม่ได้เลย
พี่หนิง พี่หนิง
คนละใบเด้อ
พี่หนิงไอพิมมาไปหมดเร็ว
ไอ้จีไปก่อน
คนละใบได้พี่หนิง
ไอ้พวกนี้มันหลอกกูอีกแล้วพอ
เดี๋ยว ไม่พอยังไงคนถ่ายคลิปจะไม่ได้สักใบเลยเนี่ย
จบ เอาไปพอจบหมดเรื่อง
เดี๋ยวฟังพี่หนิงพี่หนิงพี่หนิงฟังก่อน
พอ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 
พี่หนิงฟังก่อนไม่พี่หนิงฟังก่อน
ขอพี่หนิงสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
เอาทุกคนฟังนะ เงินเดือนออกเก็บนะคะ
ถ้าทุกคนเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ้าทุกคนถูกรางวัลที่1ถึง5แบ่งพี่หนิงคนละครึ่งแต่ถ้าถูกเลขหน้าเลขหลังเอาไปเลย
โอเค
เก็บวันไหนแม่เงินเดือนออก
วันไหนก็ได้คุณไม่ว่าหรอก ไม่ว่าเลยหรอก
เราต้องถูกเราต้องถูก